สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ ที่อยู่ในอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี และนั่นก็คือน้ำตกโบกลึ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 กนะครับ เป็นน้ำตกที่สวยงามมากๆเลยนะครับ โดยลักษณะนะครับก็จะเป็นห้วยนะครับที่เป็นสายน้ำนะครับ ไหลลดหลั่งกันเป็นชั้นๆนะครับ ตามซอกหรือหินต่างๆนะครับ ก็จะเกิดเป็นหลุมเป็นโศกขึ้นมานะครับ แล้วก็กระจายกันอยู่ทั่วลำห้วยไปหมดเลยนะครับ ประมาณว่าเป็น สามพัน โบกนะครับ แต่ว่ามีสายน้ำไหลผ่านตรงโบกเยอะๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นน้ำนั่งชมวิว แล้วก็ถ่ายรูปได้ด้วยครับ และที่สำคัญนะครับ ที่นี่ก็เปรียบเสมือนสวนสนุกของเด็กๆเลยนะครับ มีทั้งจุดกระโดดน้ำนะครับ แล้วก็สไลเดอร์ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับที่นี่นะครับ นอกจากจะมีวิวที่สวยงามนะครับ มีสวนสนุกธรรมชาติแล้วนะครับ เราก็ยังสามารถที่จะนำอาหารเครื่องดื่มไปนั่งปิกนิกได้ด้วยนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าสถานที่แห่งนี้นะครับไม่มีร้านค้าไม่มีห้องน้ำนะครับ ไม่มีสิ่งปลูกสร้างใด ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยต้องเตรียมไปเองนะครับ และที่สำคัญนะครับไม่มีถังขยะไว้ด้วยนะครับ ถ้าเรานำขยะลงไปต้องนำกลับขึ้นมาด้วยนะครับ เพื่อรักษาธรรมชาติให้อยู่กับเรานานๆนะครับ สำหรับการเดินทางท่องเที่ยวนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างสะดวกพอสมควรนะครับ เนื่องจากอยู่ห่างจากถนนหมายเลข สองหนึ่งสามห้า นะครับ เส้นศรีเมืองใหม่ไปหนามแท่งนะครับ ประมาณ สอง กิโลเมตรครับ ไม่มีรถสาธารณะวิ่งผ่านนะครับ ต้องนำรถเข้าไปเองนะครับ รถมอเตอร์ไซค์รถกระบะเข้าได้นะครับ ส่วนรถเก๋งเนี่ยไม่แนะนำนะครับ เนื่องจากว่าถนนนี้ค่อนข้างขรุขระนะครับ เป็นหลุมบ่อแล้วก็แคบด้วยนะครับ จึงไม่สามารถที่จะนำรถเก๋งเข้าไปได้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วนะครับ รู้สึกประทับใจมากเลยนะครับ เนื่องจากว่า พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกว่ามันเย็นสบายนะครับ แล้วก็วิวสวยนะครับ น้ำก็ใสจนเป็นสีน้ำเงินนะครับ ประมาณบูรากูนได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เด็กๆนี่ชอบมากเลยนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับสักครั้งต้องลองเข้าไปดูนะครับ รับรองว่าคุณจะประทับใจแน่นอนนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่า
ครึ่งทีเดียว เอาไม่เป็นไรหรอก ฮะ จะโดนยางอะไรใช่ไหม โอเคงั้นไปต่อ ใกล้ยังเนี่ย <laughs> น้ำตกผาโบกลึกนะฮะก็ยัง ยังไม่ถึงดีนะครับเพราะว่าหมายความว่า กำลังเดินทางมาแล้วก็เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ ทางค่อนข้างเป็นถนนหินเยอะนะครับแล้วก็ กระแทกนะครับก็เลยบางส่วนก็เลยขอลงแล้วก็จะเดินเอานะครับ แต่ปรากฏว่าลงมาแล้วก็ยังเดินไม่ถึงนะครับเพราะว่า รถขับมาเร็วกว่านะครับตอนนี้ก็เลยต้องรออีกนิดนึงนะครับว่า มาถึงไหนกันแล้วนะฮะ ยังไม่โผล่เลย <laughs> นะครับยังไม่โผล่เลยว่าคนอยู่ไหนไม่รู้ตอนนี้ ก็เดินเดินเยอะกว่าผาโศกนะครับ <laughs> ไปผาโศกมารอบที่แล้วเนี่ยเดินแค่ห้าร้อยเมตรนะครับ แต่สำหรับมาที่นี่ก็จะอาจจะต้องเดินหน่อยนะครับเพราะเราไม่ ไม่ชำนาญเส้นทางเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเดินถึงไหนกันแล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับ
สนุก
ตามตามหาลานนี้มานานแล้วใช่ไหม
ใช่
อยากได้ลานแบบนี้มานานแล้วใช่ไหม
อยากสไลเดอร์ลง
สไลเดอร์เหรอก็เอาตูดถูร่องนั้นลงมาเรื่อยๆมาได้
ใช่ เอา
มันยังไม่ถึงจุดที่เป็นไฮไลท์เลยนี่แค่แบบออเดิร์ฟปะเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวก็เล่นไปก่อน
ออเดิร์ฟโอ้ยยังไม่ถึงจุดที่แบบว่าสวยๆเลย <laughs> คลิปคลิปไหนก็คลิปนั้นนะครับ <laughs> ออกกำลังกายนี่เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติ เห็นแต่รอยล้อรถมา อ่ะเดินต่อครับ น่าจะใกล้จะถึงนั่นแหละ อีกสักหน่อยนึง พอดีไปถึงกินข้าวอร่อยพอดีครับแม่ ครับตอนนี้ก็ ต้องเดินหาจุดเล่นน้ำนะครับเพราะว่า ไม่มีป้ายบอกทางนะครับ ต้องเดินสำรวจพื้นที่เอาเองนะฮะ ไม่มีไม่มีอ่าป้ายบอกตำแหน่งที่ชัดเจนนะครับก็เลย ทำให้ไม่รู้ว่าตรงไหนที่จะลง หรือว่าคลิปอื่นเขาอาจจะรู้ก็ได้แต่เราไม่รู้นะครับก็เลย ต้องงมๆหาที่จอดที่เล่นน้ำนะครับ ไปเดินสำรวจต่อนะครับ ตอนนี้ยังหาจุดเล่นน้ำไม่ได้นะครับต้องเดิน เพราะว่าเราไม่ชำนาญเส้นทางด้วยนะครับมาทริปนี้เนี่ยมัน มันจะไม่ใช่พื้นที่ของอุทยานนะครับเป็นพื้นที่เหมือนกับเป็น อ่าหุบเขาภูเขานะครับแล้วก็เป็นร่องน้ำนะครับ ก็เลยต้องเดินหาจุดที่จะเล่นน้ำแล้วก็ จุดจอดรถนะครับ แต่ก็ได้ยินเสียงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวกันอยู่ แต่ว่า เนื่องจากว่าไม่มีรถจอดก็เลยไม่รู้ว่าจุดนะครับ ว่าจะไปจอดตรงไหนแน่นะครับ ก็เดี๋ยวเดินเดินหาไปกันนะครับ เดินหาไปกันว่าตรงไหนที่จอดรถได้บ้างนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่เล่นน้ำได้นะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงน้ำ น้ำตกอะไรนะโบกลึกโบกลึก ก็วันนี้เราจะมาปิกนิกกันนะครับ โดยการที่เราจะเตรียมอาหารแล้วก็เครื่องดื่มมา ปิกนิกกันนะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานบ้านเราเขาจะเรียกว่า มากินข้าวป่านะครับ <laughs> อันนี้ก็ทริปนี้ยายก็มานะครับยายมาสวมาตะลุยป่าครับ <laughs> ทริปนี้เราจะไปกินข้าวป่ากันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูครับ มาถึงจุดเล่นน้ำแล้วนะครับ โบก อะไรวะโบก โบกลึก เลิกบ่หามเลิกบ่ โอ้ อันนี้บ่จุดให้ไรอยู่นี่วะ แหมจุดเล่นน้ำ เลิกแห้งบ่ครับ เอาลองลองโชว์จักจักตุ่มด้วยเหรอ <laughs> ฮะเอาบังด้วยเดี๋ยวได้ได้ได้ตั้งกล้องกันเนี่ย <laughs> พอเป็นหยังตัวโดดลงไปแล้ว เอายัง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  เอาเลยนะ สามสองเอาไป เอ้ย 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 โอ้ตรงนี้ลึกตรงนี้ลึก ลึกลึกลึกจากเมตรลึกจากเมตรอยู่นี่ลึกจากเมตร แบบมวนแบบมวนตรงนี้ มาขึ้นมาเวลาขึ้นขึ้นตรงนี้ครับ เมื่อกี้เวลาลงลงง่ายเวลาขึ้นขึ้นยาก เวลาลงลงง่ายเวลาขึ้นนี่ลำบากมาก มาถึงแล้วนะครับ น้ำตกโขกผาโบกลึกนะครับก็เดี๋ยว ลงไปดูกันว่า ลักษณะจะเป็นยังไงแต่ ทางนี้ค่อนข้างชันนิดนึงนะครับ ก็จะดูไปก็เหมือนแบบ เป็นบูลากูนเหมือนกันนะครับดู เขาเรียกว่าบูลากูนสีใหม่ก็ได้นะครับดูน้ำก็ยังเป็นสีออกแนวฟ้าๆอยู่นะครับ เล่นน้ำได้สบายนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นบูลากูนสีใหม่นะครับในอนาคต อันนี้คือจุดด้านหน้านะครับ โอ้โหสวยงามนะครับ หวาดเสียวมากหวาดเสียวนะครับ โอ้โหโอ้โห เดินไปตามแนวของหิน
บอย
เป็นไงเป็นไงทุกคนเป็นไง เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม
ไม่เยี่ยมเลย
ไม่เยี่ยมเลยเหรอเอาทำไมไม่ลงน้ำสักทีอ่ะ
ลงไม่ได้แม่ไม่ลง
เอา เดินไปตรงนู้นดิ
ตรงนี้ก็บอกว่าลึก
ไม่ลึกเดี๋ยวพ่อพาเล่นเอง
จริงเหรอพ่อพาเล่นแต่พ่อไม่ถอดเสื้อสักทีอ่ะ
เอาก็ถ่ายรูปอยู่นี่ไง
พ่อฮะเปิดให้หน่อย
น่องไก่ยี่ห้ออะไรครับ
ยี่ห้อ เอ บี ซี ครับ
เอ บี ซี
บอกไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์อีกโอ้เป็นห่วงลิขสิทธิ์มาก รสรสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมากครับ
อร่อยมากเลยนะครับ โอ้โห
อืม
แล้วเล่นน้ำยังครับวันนี้
เล่นแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับ
เอ่อก็ยังเล่นไม่สุดครับ
เพราะอะไรครับ
เพราะว่า พ่อไป พ่อไปเอ่อ
ถ่ายภาพก่อน
นั่นแหละ พ่อไปถ่ายภาพแล้วก็ ไปเล่นกับเด็กๆเขาอะ
อ๋อก็เลยยังไม่ได้น้ำเต็มที่ ยังไม่สะใจเลยใช่ไหม
แล้วเรา ใช่แล้วพ่อแล้วพ่อกลับมาก่อนเรา
อ๋อ แล้วคิดยังไงแต่งตัวมาอย่างนี้ครับ
เกาะรัด
ขอขอดูชุดหน่อยครับอันนี้เขาเรียกชุดอะไรครับ
ชุดว่ายน้ำครับ
ชุดว่ายน้ำโอ้โหมัน มันรัดติ้วมากเลยนะครับ โดยเฉพาะตรงเป้าเนี่ย <laughs> เป็นความเซ็กซี่ครับ <laughs> อันนี้อันนี้คือต้องการโชว์ใช่ไหมครับที่เอาเป้ามาโชว์เนี่ยครับ ไม่ได้โชว์ครับ
ครับ
เป็นธรรมชาติใช่ไหม
ครับ
โอ้คือมันใหญ่มาตั้งแต่ธรรมชาติเลย
<laughs>
<laughs>
คือจริงๆมันใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้อีกอืม ก็ได้เวลาสมควรนะครับกลับหมดแล้วนะครับตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็นนะครับก็ ทุกคนก็เริ่มเดินทางกลับกันหมดนะครับเหลือเราเป็นทริปสุดท้ายนะฮะ ก็บรรยากาศฟ้าก็ครึ้มๆมาแล้วนะฮะ ก็คงจะต้องเดินทางกลับกันแล้วนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยชำนาญเส้นทางเท่าไหร่นะครับกลัวมืดแล้วก็ จะกลับไม่ได้นะครับดูบรรยากาศนะครับ ฝนครึ้มมาแล้วครับ ไม่รู้จะถึงบ้านหรือเปล่าฝนตกเนี่ยนะฮะ
ก่อนจบคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ